สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน อาการลบไฟล์ skin dot sck ของเกม Football Manager สองพันยี่สิบสาม Mobile สำหรับคนที่ ลงไฟล์เสริมเพิ่ม หรือว่า จะลบ ไฟล์เสริมไอ้ที่ ไม่ไม่ไม่อยากลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอลบไฟล์เสริมไปแล้วเนี่ย แล้ว เเราจะต้องมาลบ ไฟล์ skin dot sck ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการลบก็คือ เข้าไปที่ตัวแอป อาร์ เอส File Explorer ครับ จากนั้นไปที่ ที่เก็บข้อมูลภายในครับ โฟลเดอร์ Android ครับผม Data ครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ com sega soccer eleven นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เลยครับ ไปที่โฟลเดอร์ไฟล์ แล้วก็เข้ามาที่ เข้าไปที่โฟลเดอร์ Application Support ครับผม Support Interactive Football Manager สองพันยี่สิบสาม Mobile ครับ แล้วก็เข้าที่โฟลเดอร์แรกเลยครับ อันนี้ครับ แล้วเราก็จะเจอโฟลเดอร์สองโฟลเดอร์นี้นะครับ เอ้ยสองไฟล์นี้นะครับ ให้เราทำการลบเลยครับ
ถ้าเจอแอปหาคู่ที่มี สาม ข้อนี้ อย่าเล่นเด็ดขาด หนึ่ง เพิ่งสมัครแต่มีสาวสวยๆ ทักมาคุยเต็มเลย ส่วนมากคนพวกเนี้ย
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับ คนที่ เข้ามาแล้วลบสองไฟล์นี้ไม่ได้นะครับ แนะนำให้ทำการลบไฟล์ข้อมูลเลยนะครับผม ก็คือดูได้ในวิธีการลงไฟล์เสริม ฉบับสมบูรณ์นะครับ ที่ ผมแนะนำ ไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ